สวัสดีจ้า Hello 大家好，今日嚟整下午茶嘅，嚟整小食俾大家睇啊！你當早餐又得，當下午茶又得啊，幾時又可以食嘅啊！อันนี้ก็จะเป็นขนมปัง เราจะมาทาเนย แล้วจะใส่กล้วยหอม แล้วจะเอาไปอบเข้าตู้อบนะคะ ทำกินง่ายๆ เป็นอาหารว่าง หรือจะเป็นอาหารเช้าก็ได้จ้า เอามาทำกันเลยนะคะ ตัดขนมปังก่อน ตัดขนมปังเป็นอย่างนี้นะคะ ตัดออกเป็นอย่างนี้นะคะ จะทำแค่สามชิ้นพอนะคะ ทำแค่สามชิ้นพอ ทำแค่สามชิ้นพอนะคะ อันนี้จะไม่เอาละ ทีนี้ก็ง่าย 剪出嚟啊，咁樣一塊塊咁樣啊，方包咩包都得。ทีนี้เราจะมาทาเนย เราจะมาทาเนยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าตู้อบจ้า ทาเนยก่อนนะ ทาเนยเยอะๆ เลยจ้า 搽啲牛油落去啊，搽多啲牛油落去嘅。ทาเนยเยอะๆ ไปเลยนะคะ เนย ใส่ไว้ตรงนี้ก่อน ทาเนยที่เหลือก็ทาเนย 落搽啲牛油落去。一陣咧攞去焗㗎吓，我哋有香蕉嘅吓，我哋有香蕉，一齊香蕉焗嘅。เราจะใส่กล้วยหอมนะคะ ข้างบนเราจะใส่กล้วยหอมนะคะ เราจะเอาไปอบ ทีนี้เราจะราดด้วยซอสช็อกโกแลตจ้ะ เราอบทีนี้เราเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็จะมาราดด้วยช็อกโกแลต ทาเนยเข้าไปเยอะๆ จ้ะ 搽啲牛油，搽多少少牛油落去啦，多啲牛油嘅吓。ใส่เนยเข้าไปเยอะๆ จ้ะ โอเค ทีนี้ขอปิดอันนี้ก่อน ขอเข้าตู้เย็นก่อนนะ 擠雪櫃先。好啦，跟住好簡單嘅啊，ทีนี้ก็จะง่ายนะคะ ทีนี้จะใส่กล้วยหอมจ้า ใส่กล้วยหอมเข้าไปนะคะ 我哋會放啲香蕉落去上邊嘅吓，เราจะใส่กล้วยหอมข้างบน เราจะใส่กล้วยหอมข้างบนขนมปังจ้ะ ที่เราทาเนยเข้าไปแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปอบจ้ะ 切一塊塊แล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆชิ้นบางๆนะคะหั่นเป็นชิ้นบางๆ薄啲，剪薄啲嚇，剪得薄啲，ตัดบางๆนะคะ ตัดบางๆจ้า มันจะได้สุกไวๆจ้าพี่น้อง ทีนี้เราก็ใส่ข้างบน เราก็ใส่ข้างบน ข้างบนในนี้เข้าไป นี่จ้าเราใส่ข้างบนกล้วยหอมเขาใส่ข้างบนขนมปังนะคะ ใส่ข้างบนขนมปังเรียงเข้าไปจ้า เรียงเข้าไปนะคะ จะเป็นอาหารเช้าหรือจะเป็นอาหารว่างก็แล้วแต่นะคะ เนี่ยทำอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าตู้อบจ้า ได้แล้วหนึ่งชิ้น เดี๋ยวทำทั้งหมดสามชิ้นนะคะทำทั้งหมดสามชิ้นจ้า我整三塊㗎嚇，ใส่กล้วยหอมเข้าไปจะเรียงเข้าไปนะคะ方包又得，你可以整㗎，甜包又得，唔甜又得㗎，甜又得，唔甜又得㗎。จะเป็นขนมปังหวานก็ทำได้ จะเป็นขนมปังไม่หวานก็ทำได้ เดี๋ยวทำอีกหนึ่งชิ้นให้ดูจ้า ตัดกล้วยหอมก่อนนะคะทำอีกหนึ่งชิ้นให้ดูจ้ะหั่นบางๆหั่นกล้วยหอมเนี่ยหั่นบางๆจ้ะทีนี้เรามาทำอีกหนึ่งชิ้นนะคะเอาเลี้ยงเข้าไปในนี้จะเลี้ยงเข้าไปในขนมปังนะคะทำง่ายๆจ้าทำง่ายๆนะคะทีนี้เราจะเอาไปเข้าตู้อบจ้ะจะไปเข้าตู้อบนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่จ้า มาจ้าอบไปแล้วประมาณ8 นาทีนะคะเดี๋ยวเราจะไปเอาออกมาดูจ้ากล้วยของเราก็สุกแล้วนะคะ นิ่มแล้วค่ะ กล้วยของเราก็นิ่มแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาราดด้วยช็อกโกแลตจ้ะ跟住咧搞掂晒啦，我哋會搽啲朱古力醬落去啦啊！เราจะมาราดด้วยช็อกโกแลตจ้ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ใส่จานได้เลยจ้า ใส่จานนะคะ ง่ายๆจ้ะ เสร็จ啦，搞掂啦，就咁樣樣啦，啊，好味㗎，有啲牛油啦，佢有啲朱古力醬啦，佢甜甜地㗎嚇。 เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า。